ดีครับผม
ครับ
ค่ะ โอ้ยสัวสิได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ รอบแรกฝันว่าจังไดก็ค่ะ
รอบแรกฝันว่าผู้หญิงเห็นผู้หญิงทั้งบ้าน
อืม
ผู้หญิง มันอยู่ทั้งบ้านเอ้า มันเลยมาตี ง่ายเอาว่าบ้านสี่ผู้หญิงกับสี่ พอผู้ชายฝันเอาหาเส้นนี่หาสี่สี่เลย
อืม
ครับ
อืม
544
แมน ถ้าพูดหรอบอกได้บ่บุญละบาดนี้ก็เลยมาเมื่อวานมาขึ้นมาฝัน ว่าตัวอ้วน ชี้สร้างมันไหมสร้างตัวเอ้ย
อันพ่ออ้วนอันที่ขับแมคโครนะ
อ้วนแม่โค่นไหมมาถามอายุแกว่าได้43
โอ้
ปี
อืม
บ้าขี่สร้าง
ชี้สร้างแกชี้สร้าง ชี้สร้างอันถางป่าไหม เอาขอมันละเอาขอดิขอต้นไม้ล่มเป็นลาวพวดพวด ป้าดปาดมือแม่โคขวดแล้วล่มเฮ้อเออเดี๋ยวบางสร้างตัวบักไงป้าดมันเป็นแต่ย่านแต่ก็ได้วางเสตัวบักน้อยดิสร้างไหม
อืม
ไปเลยอ้วนอ้วนอ้วนตัวอายุจักปี43 ปีพอปะท่านแม่มันคือเขาจะเข้ากันที่43สร้างมันจะเป็น สร้างมันต้องเก่าดีเนาะ
สร้างเป็นเก่าตัว
ผมตีเก่าครับ
สร้างเป็นเก้า
ตีเป็นหยังแต่เก่าคันพ่อฝัน
ห่วยพ่อเลยตีง่ายทีดิ
อืม
สร้างกับเก้า บ่เก้ากับหกแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันเออ
แม่นเอาเก้าละดีว่าตัวใหญ่ เขาเป็นตัวน้อยสิแม่นเรียกหกอยู่อันนี้มันตัวใหญ่ไหม
เก้า เก้ายังพ่อ
ฮะ
เก้าหยัง
93
เก้าสี่นั่นแหละเก้าห้านั่นแหละ
94
เก้าสี่
สาม
94
เก้าห้า
นี่บ่ตัดออกไปเลยคือตะวันที่แก้จะกันจะขึ้นใจจะเป็นปีใหม่แหละไปสินะ
94 95
อายุเราเท่าใดก็ตะอ้วน
อืม
43 ปีบ่ได้สอคักดิ
เอาอายุเพิ่นไปนำแน่
เฮ้อเอาแล้วแต่
43 ปี
แมน
ย่าง44
สี่แมน
เอามาตรงเลขพ่อฝันที่แรกค่ะดี
สี่แมนก็แกก็เลยว่าบอกว่าอยู่แค่นั้นก็เลยเอาลงไปแล้ว
บาดนี้พ่อตีสร้างเป็นหยังก็
เป็นเก้า
เก้าหยังตามเคยฝัน
เอาผู้ใส่ขึ้นขี้ข้อกับหาเลยล่ะ
95โอ
แมน้
95 65
แมน เนี่ยกับผู้ใส่ขึ้นขี้ เท่านั้น
คือพ่อฝันนี่คือมานอนอยู่หน้าแม่นบ่
แมนนอนนี่หน้ากับอ้วน
อยู่หน้านี่ปู่อีหยังก็ดูแลอยู่หั่น
ผู้ ลุก
ปู่ตาลุบ
ผู้ตะลุก
จังไดจังว่าเพิ่นตาลุบพ่อ
โอ้ยเพิ่น
เคยเห็นบ่ค่ะ
บ่เคยเห็นจักเที่ยแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังผู้เฒ่าโบราณว่าผู้ลุกผู้ลุกจังซี่นะ
โอ้ เขาเจอกันมาตั้งแต่โบราณ
แม่นเขาเจ้าเจอกันมาแต่โบราณแล้วเขาเจ้าก็เลยเอิ้นมาซั่นแหม
เป็น
ก็เลยเอิ้นนำเพิ่นมา
อันปู่ลุบนี่ปู่ลุบนี่คือปู่ตาเพิ่นลุบเขาบ่เพิ่นว่า
นี่ ก็สิแม่นตัวเพิ่นจะได้เคยว่าจังซั่น
คือว่าเป็นแสงเลยบ่พ่อคันวันพระ
ก็สิลุก เป็นแสงคันวันพระมันสิแสงมาเป็นเงามาเลยแหม น้ำ
อยู่หน้าน่ะนะ
แม่นครับมันสิเป็นน้ำไปน้ำห้องน้ำเด้ไปน้ำหอมน้ำบุรุษได้เด้ต่ำๆดอกต่ำปลายเฟี้ยงนี่
เป็นแสงแบบใด
เขียวเงา วิววิววิวไปแล้วไป
เว้ยอันสิ
โอ้ยเป็นตาย้านเด้
เป็นตาย้านบ่
แม่นเป็นตาย้านแสงนี่มันเหลี่ยมมันเงา ยาบยาบยาบพุ่นไหม
อืม
เป็นเหล้าไปน้ำคู่น้ำ
เป็นเหล้าอุลุดแก้ง คือจังนี่คือจังมัน ไฟสปอตไลท์เขานี่
อืม
น้ำปลาเฟี้ยงไปวื้อวื้อวื้อเป็นน่ะ
วือวือวือเลยเขียวมาบมาบบ่
แม่น เขียวเขียวมันเป็นตัวเขียวจังหน่อยออกเขียวๆขาวๆแม่นแม่นแซมกลมเป็นเหล้าไปเลย
เป็นแสงกลมๆบ่ พ่อเคยเห็นบ่นี่
พอไปเห็นแต่ว่า พี่อ้ายเห็น ผู้ความเคยกันเห็นเราจะเรียนน้ำบนบ่ดิแต่ว่าเฮาเห็นจักเที่ย
ไปนอนหน้านำกันนะ
แม่นนอนนำกันคนละทง
ถ้าพ่อสิเอาเลขพ่อต้องไปนอนอยู่ทง ไปนอนหน้าหั่นบ่
แม่น
ซุมื้อนี้ก็นอนหั่นบ่จ้า
ก็นอนนั่นแหล้วคุยกับตาอ้วนอยู่หั่นแหล้วก็อ้วนอยู่นั่น ว่าฝันติบ่บ่ฝันบ่ซั่นเอาคือบ่ฝันบ่ซั่น มีแต่พอฝันแล้วมื้อนั้นล่ะฝันให้ตาอ้วนเท่านั้น
แต่พ่อฝัน โอ้ ตาอ้วนนี่บ่ฝัน แต่ว่าอายุเพิ่นนั่น43ย่าง 44ก็ตรงเลขพ่อฝันที่แรกน่ะฝันจังใดก็ไม่ยิ่งไปหาบ่
43แม่น ฝันแม่ยิ่งอยู่ทางบ้าน
เอ้าบ้านไผ
บ้านเทิงเฮียนไหมสูงสูงสูงไหม
เฮียนพ่อบ่
บ่เฮียนผู้อื่นเดี๋ยวก็ไปเห็นแต่ผู้หญิงอยู่เทิงนั่งอยู่เทิงหุ่นไหมมันสิเป็นเลขบนบ่พอคือคิดว่าจังซี่ไหม
อ๋อก็เลยหันบ่เห็นนั่นไม่ยิ่งบ่เห็นทะเบียนบ้าน
บ่ เห็นแต่แม่ยิ่งนั่ง แม่นบ่เห็นทะเบียนบ้านเขาเจ้าเห็นแต่บ้านหลังสูงๆเลี้ยวขึ้นไปเห็นผู้หญิง
บ่แม่นเจ้าที่มันเพิ่นอยู่หันบ่
ใช่ป่ะ บัดนี้ก็พอก็เลยไปตีพอใส่สินี่ตีผู้ชายใส่นี่
อืม
ก็เจียวนั่นใส่
เป็น 5 ซีซีป่ะพ่อ
แม่น544นั่น
อืม
เนี่ยมือแรกเด้เนี่ยมือพ่อกันกับของตัวนั่น
พ่อเป็นคนเห็น
แม่น
คนฝัน แต่ว่ามาฝันเป็นตูนี่คือได้ตะอ้วนได้ขี่ช้าง
อ้วนขี้สร้าง ขี้สร้าง ป้าปาไม้ต้นไม้แบบนี้แม่ปาดออกภาษาขอมันกวดไปซื้อเนี่ยต้นไม้ล้มเป็นราวเนาะ
9565นำเด้อบาดนี้ 9565ตาอ้วนเพิ่นก็เป็นผู้ชายช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
แม่น ขี้ข้อขี้หนังก็เป็นหาก็ต้องจะไปบ่ว่าพอเลยตีไปสี่เดือน
95 อืม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ช้างนี่ตีเป็นหยังได้แน่พ่อ
โอ้ยสร้างมันก็มี6กับ9เท่านั้นแหละ
เท่านั้นบ่
ถ้าสร้างน้อยก็6เท่านั้นแหละสร้างใหญ่เก้าแล้วเพราะว่ามันใหญ่เลยมันเลี้ยวไปแต่ย่านก็ตายนี่ปาดก็มันรู้มันนี่เฮ็ดจังได๋พอวางสิ
<laughs>
มันเป็นแต่ย่านแต่สร้างตัวบักใหญ่
บักใหญ่เลย
ใหญ่ปึ๊ด ปาด
อืมคืออยู่เด็กสร้างเป็นเก้าเออสร้างจักโตพ่อ
สร้างตัวเดียว สร้างตัวเดียวแต่อ้วนเป็นผู้ขี้แม่อ้วนอ้วนนั่งอยู่เทิงข้อเพิ่นแม่
อืม อืมอืม เมื่อนั้นเห็นเราอยู่ข้างทางอยู่มื้อนั้น
นั่ง
อายุแก43ปีเลยครับพ่อ
43 ปี ถามเลย
อืม
อืม
อ้วนเรียนจักปี43ปีพ่อว่าซั่น
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ถามแต่มือที่แรกเลยล่ะ ฝันแล้วก็ได้ถามมึงได้จักปีแล้ว43ปีว่าซั่นโอ้ย มันคือหมอแท้นี่ว่าจะได้วางสิ เท่านั้นแหละ
แต่เก้าฝันแม่นเลยเห็นบ่
โอ้ยแม่นดิ
คันไปนอนหน้า
แม่น
ถือแก๊กงวดติดค่ะ
บ่ทันถึงไม่ได้เสียดว่าหันไปซื้อเก้าที่เบ็ดเขาบ่ขายให้เด้
บู
เขาจะใจเครื่องเดียวเลยบ่ซื้อ
ออกซ้ำ ออกซ้ำ
ออกซ้ำเพราะว่าแต่ของที่ซื้อหลายสิจัก30-40ตัวสินะ
อืม จ้าป
อืม
บัดนี้
าด
บ่ได้จ่ายเครื่องเดียวมันเสียเปรียบตัวก็เลยบ่ซื้อออกซะยายก็ฝากไปซื้อ
ออกซ้ำ
ออกซ้ำออกก็ออกไป
เอ้ยจ่ายครึ่งก็เอาเด้อบาดนี้คันฝัน
งวดว่าหัน ฝันบ้านนั่นมาซื้อ ฮอด ซื้อ 55 54 55 56 57ก็บ่ซื้ออ้วนจับขี่กันคากได้ออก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 
เออ
อ้วนเป็นตัวใด56มึงคือว่า57ได้อ้วน56ตอก56ออก57ปั๊บปังหันไหมมึงว่ามื้อนี้บ่ทันห้องเดี๋ยวมึงมื้อแลงมันพาไปสิห้องบ่
เออ อีค่ะค่ะต้องถามมันฮ้องก่อนบ่
แม่น
ถ้ามันบ่ฮ้องเอาได้บ่
โอ้
บ่
โห
เอาเป็นหยัง
ตอน คางคกบอกเลขนี่นะ
แม่นครับ
โอ
ต้องรอมันร้องก่อน
บ่หันผ้มคันมันบ่อ้วนว่า57ผมได้เด้บ่หันว่า56มื้อนี้ก็ซื้อไปตั้ง56แล้วล่ะ
โอ
54 55ซื้อไว้แล้วเต็มเกียรติลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายเลยเด้
้ คางคกร้องบอกเลขพ่อเลย
แม่นแม่น
แถวนี้ก็หลายอยู่ได้พ่อแต่มัน
อืม
แต่ว่าอัน
บ่ฮ้อง
จับออกมาสิมันเหี่ยวซิมือพร้อมนี่กูถือเลขซื้อ55ไว้55 56 เหี่ยวจ้วกรถห้องออกออกออกจับ
อืม
โอ
เป็นท้องขึ้น้ เหี่ยวซิมือเสยกูถือเลขแล้วอ้วนว่าซั่น
ถ้ามันบ่ฮ้องนี่คือบ่ออก
บ่
ต้องหามันฮ้อง
เดี๋ยวมันผ่ามื้อแรกมันสิออกบ่
เออถ้าเว้าให้ฟังในเด้อคันมันฮ้อง
เบิ่งมื้อแรกมันสิห้องบ่มื้อแรกตัวแดงๆน้อยๆดอก
ถ้าฮ้องจับเอาเลขโลด
ตัวแดงน้อยๆ
ยกขึ้นอีกแน่พ่อ
ห้องดีดีขนาด
พ่อยกขึ้นอีกไหม อันนี้คือ
จับเขาที่เฮียนนี่มันยังห้องนำนี่จับไปในห้องหมด
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมอัน
โอ้
ขี่ข้างคาก คือข้างโคกเข้านี่ล่ะ ขันเด็กมันสีออกตรงห้องออกออกออก
แม่น
พ่อก็สิจับมันปีนท้องไว้เลย แล้วเอาแป้งถูบ่พ่อ
ครับเปลี่ยนไปท่ายมันนี่แหละ
เห็นเลขเลยบ่
เห็นมันเห็นสัตว์นี่แหละเลย
ถ้ามันบ่ห้องเอาบ่ได้
บ่
โอ้ยหลายหลายอยู่แถวนี้แม่พ่อว่าสิให้เอาซั่นดอกคัน
เออ
เอาเมื่อนำบ่ข้างโคกหลายอยู่ได้อยู่นี่
คันบ่ห้องเอาบ่ได้ มันต้องมันห้องตัวแดงน้อยๆดอก
ต้องห้องเนาะ
ห้องดีดี
ต้องรอให้มันห้องออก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 
วันพระมื้อแลงสิห้องบ่จะเบิ่ง คันห้องมื้อแลงสิจับเบิ่งอยู่บ่อ้วนมื้อแลง
เอาพ่อมันสิห้องแต่วันพระซั่นบ่
แม่น
พ่อเอียงมาทางพี่ไล่ไปที่ละช่วงมันหลายช่วง
มันสิห้อง มันสิห้องแต่วันพระ
มันสิห้องแต่วันพระ
แม่น
โอ้ยถ้าฟังคันจังใดก็
ระวังเด้อ
มาบอกอีกแน่เด้อคันมันห้องออกออกออกติมันห้องออกติพ่อ
มันห้องออกเด้
ทางของพ่อรัฐนะครับ FC ครับแนวทางของพ่อรัฐนะฮะ ฝันนะครับผมว่าผีตาโบมาบอกเลขนะครับผมภูมิที่นะฮะเคยถูกเป็นประจำเลยนะครับเนาะครับแนวทางของพ่อรัฐนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ